สวัสดีครับมื้อนี้ครับผมมีโอกาสนะครับเนาะ <laughs> โอ้มือลม มื้อนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับเนาะวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าเดือนสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับได้เดินทางมา จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะมาเล่นน้ำตกเขาเรียกว่าน้ำตกถ้ำพระนะครับนี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ มีผู้บ่าวผู้แซวผู้สาวนะครับก็ มาเล่นน้ำกะมื้อนี้น้ำกะประมาณนี้ครับ ล่าสุดเลยเนาะครับเนาะ ก็ ค่าขึ้นมากก็สามสิบบาทครับค่าเรือสามสิบบาทแล้วก็มีเก็บค่าผ่านด่านอีกนะครับยี่สิบบาท ผู้ใหญ่ยี่สิบครับเด็กน้อยครับผู้ สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับก็ต้องเสียค่าผ่านด่านเนาะครับเนาะ ค่าเรือไปกลับสามสิบบาท ครับบรรยากาศ ชั้นที่สองเนาะเขาเอิ้นว่าชั้นที่สองแต่ว่าชั้นที่สามเขาจะไม่ให้ขึ้นครับ อันตรายครับหาทางขึ้นกับบ่พอดอก นอกจากจะปีนอ้อมไปทางพุ่นเด้อถ้าเราทางพุ่นอ้อมไป เป็นทำเป็นทำอยู่ แต่ว่าพระอยู่ข้างใต้ครับอยู่ชั้นแรกครับ เขาเอิ้นชั้นแรกว่าอยู่อยู่พูนข้างใต้เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ